เขี้ยวน้ำแข็ง เปิดตอนมาที่นักปีนเขาคนหนึ่งที่ถูกสัตว์ประหลาดเข้าพุ่งชนจากทางด้านหลังจนทำให้เธอนั้นล้มลงและเห็นตัวของมันเพียงแวบเดียวก่อนที่เธอนั้นจะสลบไป แล้วภาพก็ตัดมาที่บันบะที่ได้รับสายโทรศัพท์จากผู้สืบสวนที่โทรมาแจ้งว่าคุโรดะเพื่อนของเขานั้นได้รับบาดเจ็บจากการร่วงระหว่างปีนเขา ซึ่งในขณะเดียวกันบันบะก็กำลังดูข่าวของสัตว์ประหลาดที่ออกมาล่าในเกาะร้างอยู่แล้วผู้สืบสวนก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเธอได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเธอนั้นโดนตัวอะไรสักอย่างเข้าทำร้าย พอบันบะได้ยินดังนั้นเขาก็รีบออกมาพบกับผู้สืบสวนยามานามิที่กำลังดูแลเคสนี้อยู่ เขาได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเจ้าหน้าที่พบคุโรดะนอนหมดสติอยู่ที่ใต้หน้าผาซึ่งบริเวณนั้นมันค่อนข้างที่จะโหดเพราะทางตำรวจได้เจอกับซากศพมากมายที่กองทัพถมกันอยู่ ก่อนที่บันบะจะสังเกตเห็นเสื้อกันหนาวของคุโรดะที่ถูกถอดวางไว้ข้างๆเธอโดยผู้สืบสวนบอกว่าตอนที่พวกเขาพบเธอนั้นเธอก็ไม่ได้ใส่เสื้อตัวนั้นอยู่แล้ว มันจึงทำให้บันบะนั้นรู้สึกสงสัยว่าทำไมคุโรดะที่เป็นนักปีนเขาแต่ดันถอดเสื้อกันหนาวท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเยือกแข็งขนาดนั้น แล้วผู้สืบสวนจึงได้นำเทปเสียงของคุโรดะก่อนจะได้รับความช่วยเหลือออกมาเปิดให้กับบันบะฟัง แล้วภาพก็ได้ตัดไปยังสถานที่ก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้น ขณะนั้นคุโรดะและทีมกำลังปีนไปยังยอดเขาหิมะที่สูงชันจนเหลืออีกแค่50 เมตรก็จะถึงยอดเขาแล้วแต่ทว่าหนึ่งในสมาชิกก็เกิดป่วยขึ้นมาโดยอุณหภูมิร่างกายของเขาลดลงต่ำเรื่อยๆและไม่สามารถไปต่อได้ พอเห็นดังนั้นสมาชิกที่เหลือจึงได้ตกลงกันว่าจะต้องรีบพาคนป่วยกลับลงไปรักษาภายใน 24 ชั่วโมงไม่งั้นเขาอาจจะเสียชีวิตได้ ซึ่งคุโรดะนั้นไม่เห็นด้วยพอเหลืออีกแค่ 50 เมตรก็จะถึงยอดเขาแล้วอีกทั้งเป้าหมายที่เธอมาปีนยังภูเขาหิมะแห่งนี้ก็เป็นเพราะเมื่อ 6 ปีก่อนที่พ่อของเธอได้หายตัวไปบริเวณใกล้ๆกับยอดเขาแห่งนี้เธอจึงอยากจะมาตามหาพ่อถึงแม้ว่าความหวังมันจะลิบหลี่แค่ไหนก็ตาม แต่ในเมื่ออยู่บนความเป็นความตายของเพื่อนร่วมทีมเธอจึงจำเป็นจะต้องยอมลงไปพร้อมๆกับพวกเขาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งในคืนนั้นคุโรดะรู้สึกเสียใจมากเพราะในความทรงจำของเธอในวันที่พ่อของเธอได้จากเธอไปอย่างไม่หวนกลับเธอได้ให้กล่องดนตรีกับพ่อเอาไว้และได้บอกกับพ่อว่าถ้าพ่ออยู่หนาวๆก็ให้ฟังกล่องดนตรีนี้แล้วให้คิดถึงเธอ ทว่ากลางดึกในคืนนั้นสายตาของสัตว์ประหลาดได้สัมผัสถึงรังสีความร้อนจากเต็นท์ของพวกเขามันค่อยๆเดินใกล้เข้าไปเรื่อยๆก่อนที่มันจะวิ่งเข้าชนเต็นท์อย่างแรงก่อนที่ภาพจะตัดไป แล้วในรุ่งเช้าที่คุโรดะได้ตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าเต็นท์ของเพื่อนๆสมาชิกปีนเขาของเธอถูกทำลายและโดนเหยียบแบนติดพื้นราบเป็นหน้ากลอง เธอนั้นสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนก่อนที่เธอจะเหลือบไปเห็นอีกเต็นท์หนึ่งที่ยังคงไม่ถูกทำลายเธอจึงได้เดินเข้าไปดู ซึ่งในเต็นท์นั้นก็คือเต็นท์ของสมาชิกที่ป่วยอยู่เธอจึงได้ถามกับเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เหลือซึ่งเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่เขารู้สึกได้เหมือนกับว่าเมื่อคืนจะมีตัวอะไรสักอย่างโผล่ออกมาเพียงเท่านั้น ซึ่งอาการป่วยของเขาในตอนนี้ก็เริ่มแย่ขึ้นเรื่อยๆคุโรดะจึงต้องรีบให้ความช่วยเหลือโดยเธอได้วอบอกให้เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยมาช่วย และในขณะเดียวกันสัตว์ประหลาดที่อยู่บริเวณนั้นพอมันสัมผัสถึงรังสีความร้อนจากพลุขอความช่วยเหลือที่เธอได้จุดขึ้นมันก็ได้วิ่งพุ่งเข้าไปชนเธอในทันทีมันจึงทำให้เธอนั้นสลบไป และพอเธอได้สติขึ้นมาอีกทีเธอก็เจอเข้ากับซากศพที่เหลือแต่กระดูกตรงหน้ามันจึงทำให้เธอนั้นแทบช็อกกับภาพที่ได้เห็นก่อนที่เธอนั้นจะหันไปมองรอบๆซึ่งเธอก็เจอแต่ซากของโครงกระดูกเต็มไปหมดเธอจึงคิดว่าที่ที่เธออยู่ในตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับที่กินอาหารของเจ้าสัตว์ประหลาด เธอเริ่มรู้สึกหมดหวังและคิดไปว่าอีกไม่นานเธอก็คงจะมีสภาพไม่ต่างจากซากศพพวกนั้นเป็นแน่ แต่ในจังหวะที่เธอคิดแบบนั้นอยู่ดีๆเธอก็ได้ยินเสียงกล่องดนตรีที่ดังขึ้น ซึ่งนั่นก็คือกล่องดนตรีที่เธอได้ให้ไว้กับพ่อก่อนที่เขานั้นจะหายสาบสูญไปและโครงกระดูกที่ถือมันเอาไว้ก็คือโครงกระดูกของพ่อของเธอนั่นเอง เหมือนกับว่าเสียงดนตรีที่ดังขึ้นนั้นมาจากความต้องการของพ่อของเธอที่อยากจะบอกให้เธอนั้นอย่าเพิ่งหมดหวัง ซึ่งพอคุโรดะได้เห็นป้ายชื่อพ่อของเธอเธอก็ได้ร้องไห้ออกมา และในจังหวะนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังบินผ่านมาพอดีเธอจึงได้มองไปยังโครงกระดูกของพ่อและคิดขึ้นในใจว่าเธอจะไม่ยอมแพ้ เธอพยายามตั้งสติและคิดไปว่าจะทำยังไงเธอถึงจะรอดไปจากตรงนั้น และในที่สุดเธอก็คิดได้ว่าที่สัตว์ประหลาดนั้นเข้าโจมตีต้องเป็นเพราะว่ามันสัมผัสถึงรังสีความร้อนที่เกิดขึ้นจากที่ตัวเธอและจากที่เธอนั้นจุดพลุและกับคนที่กำลังป่วยอยู่อุณหภูมิร่างกายของเขาก็ลดลงต่ำมากมันจึงทำให้เขานั้นรอดมาได้โดยสัตว์ประหลาดไม่สังเกตเห็น และพอเธอคิดได้ดังนั้นเธอจึงได้ถอดเสื้อกันหนาวของเธอออก ซึ่งในขณะเดียวกันเจ้าสัตว์ประหลาดก็ได้กลับเข้ามาพอดีแต่มันก็มองไม่เห็นตัวเธอเพราะร่างกายของเธอในตอนนี้เย็นลงมาก เธอได้แต่ยืนตัวสั่นอยู่ติดผนังน้ำแข็งและหวังว่ามันจะไม่สังเกตเห็นเธอ แต่ในจังหวะที่มันเข้ามาใกล้ๆตัวเธอมากเธอก็ได้คิดถึงพ่อและได้ขอให้พ่อของเธอนั้นช่วยเธอด้วย ซึ่งก็เหมือนว่าปาฏิหาริย์นั้นจะมีอยู่จริงเมื่อจู่ๆกล่องดนตรีที่เธอได้ให้กับพ่อเอาไว้ก็ได้เกิดเสียงดังขึ้นอีกครั้ง เสียงดนตรีนั้นมันได้ดึงความสนใจไปยังโครงกระดูกของพ่อซึ่งมันก็ได้เขี่ยโครงกระดูกของพ่อของเธอนั้นตกผาไปก่อนที่มันจะค่อยๆเดินออกจากบริเวณนั้นและในจังหวะเดียวกันเฮลิคอปเตอร์ก็ได้บินผ่านมาที่เธอพอดีเธอจึงรู้สึกกล้าๆกลัวๆว่าถ้าหากเธอจุดพลุขอความช่วยเหลือแล้วมันจะหวนกลับมาเล่นงานเธอหรือเปล่า แต่สุดท้ายเธอก็ได้จุดพลุและรอดมาจากเงื้อมือของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นมาได้ ซึ่งในขณะนั้นบันบะก็ได้มาดูอาการของเธอและสังเกตเห็นป้ายชื่อของพ่อของเธอที่เธอนั้นเก็บมันมาด้วย โดยทางทีมช่วยเหลือบอกว่าเธอนั้นเพ้อถึงเรื่องสัตว์ประหลาดซึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะอุณหภูมิร่างกายของเธอที่ต่ำจึงทำให้เกิดภาพหลอนแต่สำหรับบันบะแล้วเขาไม่ได้คิดเช่นนั้น โปรดติดตามบันทึกของโซสุเกะในตอนต่อไปกับตอนที่มีชื่อว่า กลับ